เสื้อยืดผลิตจากขวด พี อี ที นะครับนำมาใช้ในชีวิตประจำวันโดยโครงการนี้เก็บขวด พี อี ที มาแยกทำความสะอาดก่อนนำไปย่อยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อผลิตเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลเพราะเส้นใยรีไซเคิลมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมหลากหลายประการนะครับช่วยไม่ให้ขยะเหลือทิ้งต้องโดนฝังกลบและช่วยลดการนำเส้นใยในวัตถุดิบนะครับนำมาใช้ใหม่อีกด้วยนะครับดังนั้นการใช้นะครับเสื้อยืดผลิตจากขวด พี อี ที จึงเป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติและช่วยลดผลกระทบจากเสื้อผ้าที่มีต่อสภาพอากาศการใช้เส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับหรือรีไซเคิลจากโครงการต่างๆนะครับเสื้อยืดนำรีไซเคิลแบบนี้นะครับนำมาใช้เสื้อยืดแบบใช้ชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะครับพร้อมสามารถผลิตลายสีสันลงไปในเสื้ออีกด้วยนะครับรูปแบบของการผลิตเสื้อยืดจากขวดพลาสติกบทความสำคัญและอยากนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตแห่งแฟชั่นที่ยั่งยืนมากขึ้นนะครับรวมถึงสร้างการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเสื้อยืดและแฟชั่นอีกด้วยนะครับท่านใดนะครับสนใจเสื้อยืดผลิตกับเรานะครับบริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด ดี จี และเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีนะครับด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า สามสิบ ปีอยากได้เสื้อองค์กรและเสื้อบริษัทเสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร้านเรามีความเชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะการสกรีนเสื้อนะครับผ่านเครื่อง ดี ที จี นะครับซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ